อืมอ่าอ่า
เอาไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่ผมผู้ว่ารถไถครับนะมื้อนี้เลิกงานครับผมมาจากเทิงเขื่อนนะครับผม
ฮะ เออ อืม อ่า
อ่าไว้มาเจิมกันไกลปัตเตอร์เลียนไหมครับอ่าสิมาตัดผมให้อาจารย์เดียวเพิ่นนะครับ
อืม อ่า
เพิ่นขี้ข้านไปร้านตัดนะครับผม
อืม
อ่าลูกค้าพี่พี่ครับมื้อนี้
อ้าวพี่พี่ไอ้ก็เลยมาไอ้หายุ่งบาเบอร์เลยป่ะนี่เปิดไหม
อ่า ยุ่งบาร์เบอร์ครับนี่ครับผมกรรไกรปัตเตอร์เลียนไล่สายนะครับผมอ่าอาจารย์เดียวเพิ่นสิลองของแล้วกันว่า
เออยุ่งบาเบอร์
คมบ่คมมีแบตบ่มีแบตแต่ว่าผมลองตัดของผมไปแล้วล่ะครับ
ของแท้ เออ เหรอ
อ่ะ
เออ
เอาเจ้าที่เฮ็ดหยังก่อนว่าเจ้าเตรียมตัวเตรียมใจมาไป
อืมทำใจแล้วทำใจแล้วเออ
เอา นี่ แต่ว่ากระจกเดี๋ยวอย่าเพิ่งแย่งเอาไว้ข้างหลังเอาเสียงเอาไว้ก่อน
เออ เดี๋ยว พร้อมพร้อมพร้อม
อ่า
ขึ้นเวทีแล้วนะ ลงยากจนละ
คิดส่งมาไปเสี่ยวส่งใด
เออ
ฮะ
ส่งยังไง
เอาส่งเฝ้าบ้านบ่ ลิลิเสี่ยวส่งพาเฮ็ด
เดี๋ยวเออ
เอาส่งพาเฮ็ดบ่ลิเอาจั่งใด
ลองส่งติฮะ
ลองส่ง
ลองส่งธรรมดาก่อน
บ่ลองส่งมันง่ายไปบ่เอา
เตี้ยง่ายเดี๋ยวส่งเลยมั้ง
บ่จับ ผู้ใดย่อมหัวผมให้เนี่ย
เอา ใช่
ผู้ใดย่อมหัวให้
เออหมูหมู
ให้ไล่ติ
หมูเออ
ที่เฮ็ดขาวขาวๆดำๆเหมือนกัน
นั่นเด้เป็นงั้นเด้
นี่ครับกรรไกรแบตเตอรี่
เออ
ฟังเสียงเบิ่งอาจารย์
เอาไอ้
ปวดน่ะวู
โอ้ย้
ยของไม่เป็นได
ปาด
เดี๋ยวใส่น้ำมันก่อนหยอดหยอดน้ำมันก่อน
เป็นมาแตะนอกหมดเด้นี่แม่รุ่นนี่แม่หายากเด้แม่ปาด
โอ้ย นอกบ้านแหละ
ของใหม่ <laughs> เตรียมของใหม่ของแท้ซ้ำ
<laughs> หยอดน้ำมันก่อนครับพี่น้องครับนี่
โอ้ร้านใหญ่ไปไหนบ่มีได้รุ่นนี่หายาก
อืม อืม
ช่วยได้ได้ช่วยได้ได้ตัดรุ่นนี่
เพราะว่าเขาบ่ขายให้ครับ <laughs> หายาก
เออเพราะว่า <laughs> อันนี้ก็บ่ขายให้
เออหายากเขาบ่ขายให้
อันนี้ อันนี้ก็เลยค่อยได้มา
ซื้อมาเจ็ดร้อยกว่าบาทครับนะ
โอ้ ธรรมดา
มาลองตัดให้พ่อนะครับผม
อ่า
พ่อเราบ่ค่อย มักไปอันนี้
อ่า
เป็นได้เอาส่งเลยตัดสินใจได้ไป
เอาเอา ลากไส้ไปลากไส้ลากไส้ไปลากไส้สั่นเลย
ลากไส้ ป้าดคือสิเป็นวัยรุ่นเนี่ยอีพ่อเอ้ย
เออลากไส้สั่นเลยเออนั่นแหละอืมเปิด
ลากไส้ติมันมันก็สิเปิดทั้งข้างแล้วก็จง
เออ
หางเต่ามันวะ
เออจงหางเตาบางๆแล้วก็ออกบางๆหางเครื่องก็
อืม ข้างเทิงเลยป่ะเนี่ย
เอาไอ้ก็ว่า หางเครื่องก็ สั่นลงมาหน่อยเออหางเครื่องเออออกจักหน่อยเออห้องหวีจักหน่อยนะ
เอาออกยังไงเนาะห้องหวีแล้วเนาะ คือคือบ่เอาแบบ skinhead กันหนางที่เอาวะมักวะ
เออ skinhead ดิ
แบบกรีดไปพร้อมนะมักวะ
เออแบบ skinhead ดิเอา
skinhead คือห้องเบอร์สี่เบอร์ห้าไถไปเล่นนะเอาบ่มันค่อยบ่ได้ตัดดูเด้อาจารย์แล้วก็เปิดข้างเที่ยนึงเอาวะ
เออ เอาก็สิลอง เออเอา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 ตามตาม
ฮะ เอาตามใจสร้างครับพี่น้องครับ
เอา ตามใจสร้างแล้วมัน
นั่นเป็นได
เพื่อเอาแบบ ส่งไม่ไม่นะเนาะเปิดแบบ
ไม่
ส่งไม่ไม่ไปเลย
เดี๋ยวเทียบเทียบเบอร์กัน
เออเอา
<laughs> เทียบเบอร์กันอาจารย์
เบอร์เบอร์ใดเนี่ย
อันนี้เบอร์สิบสองมิล
เออ
เอาแม่งอันยาวๆกับมูเลยเนาะ
เออเอาเนี้ยเออเอาเนี้ยเอาเนี้ยดูเลย
แบตบ่เนาะไปไก่ไปเรียนเนาะ
เออ
แล้วพร้อมไปมื้อนี้บ่มีผาคุ้มเลยเอากันสดๆเลย
พร้อมแล้วพอมี อืม
ผมสิเช่าครับรถไถเอาเด้อครับเด้อสิมาเปิดร้านอัน
อืม
ตัดผมนะครับตัดผมรับจ้างเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่า
ว่างๆ
สิมืออาชีพส่ำใด
ใช่
เป็นตะไปต่อหรือสิพอส่ำนี้นะครับ
ว่างๆว่า เบิ่งหัวนี่ประเดิมหัวนี่เป็นหัวแรกหัวต่อไปเอาต้องทำใจ <laughs>
อุ้ยบอกให้ลูกค้าตกใจเลยนะ
เอาเตี้ยอ๋อ
ผมสิเช่าขับรถไถผมสิมาตัดผมรับจ้างแล้วเดี๋ยวนี้
เอาสั่ง เออ โอ้จะเปิดร้าน
โอ้ย
เป็น
ลืมอัน อันแนวฉีดน้ำมาบ่มีปะเอากันแห้งๆเลยติ
เนี่ย เออ เอาเลย
เฮ้ยบ่คือสร้างจังหน่อยเลยเดี๋ยวเปิดข้างหน้าก่อนนะอาจารย์
เออ เออ
นี่ครับ
เอา
นั่นเป็นไดเสียงเครื่อง
โอ้นิ่ม
ขอโทษด้วยครับขอโทษขออภัยเด้อเดี๋ยวขอ จับหัวหน่อยเด้อ
เออ
เปิดทางเครื่องก่อนเลยเนาะ
บายรถ บ่อยบายตาหำละ
เอาจั่งใดเอา
บ่อยบายตาหำเอา
เฮ้ยบ่เคยตัดผมโอ้ยเคยเคยเคยตัดอยู่เคยตัดอยู่บ่ต้องตกใจเด้ออาจารย์
<laughs> เปิดคางก็โดนดิ
บ่ใส่เครื่องก่อน
เดี๋ยว เอาแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งกันครับว่า ผลงานฝีมือผมออกมาจับบ่
เออ
เอาแบบสั้นๆเนาะทุกคนบ่ต้องตัดดู
เออ เอาเอาเออเอาบานโอ้บ่เห็น
นั่นน่ะ โคตรเท่เลย
เอาลงไป มันหัวพ่อหัวแม่ดอกตัดเลย
ช่วงนี้เท่อาจารย์เนี่ย
เออตัดง่ายเนาะไถเอาไถเอาแล้ว
เอาส่งเฝ้าหน้าเขาเน่าวะ
เออนั่นละ
แม่นเนี่ย
อืมดังจวดเลยวัน
เป็นไง
เออ
แต่ว่าผมเท่ผมว่ามันเท่เด้
เออ เด้
อ่า เดี๋ยว นี่ครับ
อืม
ไม่เคยตัดให้ผู้ใดนะ
เด้ครั้งแรกนั่นเนาะ
อืม พี่ไอได้ร้องคนแรกเลยพี่ไอ
ต่อไป อืม
พี่ไอปล่อยครับคนนี้พี่ไอปล่อย
เออ ปล่อย
อืมปล่อย
อืม
พี่ไอปล่อย
ปล่อยออกจากซุมมือเศร้า
เป็นไงครับ
<laughs> แล้วเหรอเด้ เบิ่งเนาะ
แล้ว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 
เอานี่เนาะเอานี่แล้วเนาะเออช่วงนั้นกินนะยังไง ยังก็กำลังจะกินไหม
โคตรเท่เลยอ่ะ
เออ โอ้ยนั่นน่ะ อันนี้โอ้ย ช่องไอ้เนี่ยตัวไอ้ ยังอ่ะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งกระจกบ้าง
ของคุณสร้างเอาเอาช่องคุณสร้างแล้วก็นี้คุณสร้างแน่นอนเนี่ยคุณสร้าง
โคตรเท่
เนี่ยช่องช่องคุณสร้างเนาะเอาเนี่ย
โคตรเท่ครับอาจารย์
อ่า ช่องคุณสร้างครับ
ปาด
นิยมผู้สาวนิยมกระเป๋านักพร้อมได้คุณสร้าง <laughs> ยกเลยเขานิยมคุณสร้างแล้วคุณแผนเขาเบาแล้ว
เดี๋ยวบัดนี้สิเอาทั้งคางแล้วบัดนี้เด้อ
กระเป๋าหนักพร้อมคุณสร้าง
ลากไส้จักหน่อยวะ
เออ
ลากไส้จักหน่อยเนาะส่งนี่เนาะ
ใช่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 เฮ็ดไปเฮ็ดไปรถเฮ็ดไปรถ
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจัดไป
เฮ็ดไปรถว่าแม่นหัวเฮาดอก
เอาโอ้เบาดีครับว่าลูกค้าผู้นี้
<laughs>
เอาเด้อเอาเด้อเปิดคางเด้อบัดนี้เด้อ
เฮ็ดไปรถอ่า เอออืม
โอ้ อันนี้บ่แม่นตั้งใจจะเฮ็ดคอนเทนต์อิหยังเด้อครับเนี่ย
เออ
ของแท้นะครับเนี่ยเพราะว่าอาจารย์มันอยากตัด นะแต่ว่าบ่อยากเสียเงินนะ
อืม
เอาได้จัดให้ยุ่งบาร์เบอร์ได้จัดให้
ตัดได้เงินพร้อมเด้อครับ ค่าตัว
ค่าตัวมันว่า
ค่าตัวสี่สิบ
บา
ค่าตัวสี่สิบเรากดน้อยนึงอ่ะ
พ่อป่ะ
เฮ้ย
นี่ครับ
บ่
เอาก็ยังแบนอยู่เบิดเถอะอาจารย์
จังว่า
อันนี้บ่ได้ซ้ำนี่ติ
มื้ออื่น จะได้ซ้ำนี้ติว่ามื้ออื่นก็มาตัดต่ออีก <laughs>
บ่เอาเสียงมันอ่อนอีหลีเลยแม่หันไปหันไป
เออ ว่าแล้ว
นี่บ่แล้วเบิ่งนั่น
บ่ชัดติเดี๋ยวนี้
อือนั่นเห็นบ่
ว่าแล้วมื้ออื่น
นั่นเรียบร้อย <laughs> อุ้ย เดี๋ยวส่งนี่อีหลีเนาะบัดนี้เนาะโอ้ยบ่มีแห้งเลยอาจารย์
เปิดข้างๆไว้
โอ้ยเปิดค้างเลย
เปิดแต่ข้างๆไว้
เปิดค้าง
ว่าแล้วบาดนี้ ฮะ
เปิดค้างได้ค้างเดียวฟังเสียงครับ
เออ
แบตมันจะเบิดเลย
อืม
โอ้ยตายตายตาย คือสวยแท้อาจารย์เดียวมื้อนี้ โอ้บ่แม่นบ่แม่นสวยคือดวงดีเด้อ
แนวแนวเอ๋แนวเนี่ยตอนนั้นโอ้ยตัดผมไปตัดไปตัดมาคันผมเจ้าบ่เบิดสิงามอยู่ตัวนี้
เอาเสีย
ตัดไปตัดมาผมเบิดว่ากันผมเจ้าบ่เบิดสิงามอยู่โอ้ย
เสียใจเสียใจฝีมือสร้าง โอ้มันแทบจะบ่มีแห้งเลยจ้ะนี่
เห็นแต่โฆษณาเนาะฮะมึงเอ้ยเห็นแต่โฆษณาเนาะ ไอ้ตัดไปตัดไปไฟดับไหม เห็นแต่โฆษณาเลย
โอ้ยตาย บ่มีแห้งแล้ว
อืม
โอ้ยบ่แล้วดอกอาจารย์ โอ้ยตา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 ย
ได้ได้
ใจบอกแล้วว่าผู้ใดตัดให้
อืม
มันเสียศักดิ์ศรีเสียค่ายเขา โอ้ย
โอ้หังได้ถ่ายรูปล่ะ
บ่มีแห้งแล้ว
ถ่ายแล้วเนาะ
เอาไว้ซ้ำนี่แหละมื้ออื่นค่อยมาตัดใหม่เนาะ
มานี่ แม่หมุน
เห็นไหมครับพี่น้องครับ <laughs> ส่งส่งขุนสร้างแบงเครื่อง
กดสร้างบัดนี้ เหี่ยว
เท่เลยขอท่าด้วย
เออ
เห็นไหม
ป่านเลื่อนวะ
อืม ถึงไม่จะไม่ใช่เรือแต่ก็เข้าท่าได้นะ
ก็ เข้าท่ากันไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียบเรียบเหนียวยังไงเอาเบื่อออก
ก็เข้าท่ากันเรียว
เว้ยอยู่บริษัทคันว่าถ่าซาได้เข้าอาจารย์
อืม คือภาษาซั่น
ซาได้เข้านี่บ่มีแห้งนั่นเห็นป่ะ
ซาดซาดซาด
นี่มันมัน
เออ
ผมจ่อมันแข็งบ่
นี่เสียงก็อ่อนนำเนาะ
นั่นเห็นป่ะ เห็นบ่เอาไฟใส่มาพอดีตัวนี้
อืม โอ้ย
เคยบอกแล้วว่าผู้ใดตัดให้เจ้า
แล้วล่ะติ
เราอีบ่กล้าให้ผมตัดให้อีก
แล้วล่ะติ
เอาคิวน้ำบ่
เออ
จงไว้บ่
ไม่จงตัว
พวกเขาดีอะว่ากันไกลไหมเนี่ย
อืม โอ้ เนี่ย ของใหม่เด้
อืม เป็นคือภาษานี้ครับพี่น้อง ว่าจะไปเปิดร้านตัดผมในเช่าไทยให้ไทยหน้านะ นั่นเมืองมันจีบ่หมุนเหรอครับ
อืม
ฟังเสียง เอาเป็นไงอาจารย์
ปาด
เดี๋ยวไปซาดก่อนมา
ชาดกับชาดนี้ ชาดตัว
เดี๋ยวเบิ่งครับผมเบิ่ง เบิ่งผลงานครับ
จะได้แบบ
เสียยุ่งบาเบอร์
ขุนสร้างก็ขุนแบงกับบัดนี้มันเป็นขุนสร้างก็เป็นขุนแบงแล้วบัดนี้
คุณสั่งแบงเครื่อง เคยได้ยินวะแบงเครื่องน่ะเคยได้ยินวะ
อืม
โอ้เท่เลยอาจารย์
อืม
คุณนะโอ้ยคนรอนี่เฮ็ดจั่งใดก็รอเนาะ คุณนะ
ครับเด้อ
ไอ้เป็นไง เจ้าซ่องกระจกเบิ่งบ่
นี่ตะขวันตัด ตัดผมมันยี่สิบสี่ชั่วโมงตัวนี้
เอาเดี๋ยวผมเอากระจกไอ้กระจกให้เจ้าเบิ่งเด้อพร้อมเบิ่งไปเดี๋ยวไอ้เบิ่งหันมาเดี๋ยว
ไปบังดู อ๋อ โอ้ย
อ่ะเดี๋ยวเอากระจกให้เบิ่ง
ไป ว้าย
<laughs>
โอ้ ผู้ใดวะนี่ โอ้ย ไปไปไปซาดไปซาดไปมันเลย โอ้ย ปาดเราว่ามันผีบ้ามากเลยปาดมันผีบ้ามากเลย
ถูกใจวะถูกใจวะ
โอ้ก็เป็นจังซี่กับใครอยู่มัน
<laughs> คนที่เลย
เป็นจังซี่ ไปซาดไฟไปซาดไฟมัน
คน
โอ้ย
โคตรวัยรุ่นเลย
เออ
โอ้สุดยอดเลยอาจารย์
โอ้ย ก็ไอ้ ยังก็ เริ่มต้นนั่น อินเฮดไอ้ แบ็คแฮมติ
อืมโอ้เท่เด้
อันนี้ อันนี้อันนี้ อันนี้มันเป็นแบ็คแฮมนะมัน
แบ็กยัง
แบ็คกัน
แบ็ก แบ็กกัน
แบ็คกัน
โอ้คนผู้รูปรอนี่ตัดช่วงไหนก็รอเนาะ
แบ็ค ปวด
ไปพาไปเล่นสาวไปปะ
ไปในช่วงนี้นะ โอ้
ไปปะ
เขาจะบแลนติ
เล่นหนีไปเจ
แลนหนีเขาผ่าน
ไปเดี๋ยวไปตัดยังไง เอาเอาซ้ำเนี่ยแล้วนะ พอละ
มือเขามาตัดอีกเลย
ปิดร้านแล้วอืม
โอ้
เอาซ้ำเนี่ยแหละอาจารย์
โอ้มา
ถูกใจเลยเอามือละครึ่งสิละ
มาผิดเวลาตัวนี้ไหม
เออมาผิดเวลา
มาคำบทเดี๋ยวไหม
มาคำหด หัวเจ้ามันกินแบด <laughs> ไปไหนถูกใจว่าส่งเนี่ย
อ๋อแล้วโอเค ทำมันแล้ว
เอาจริงนะ โอเคเอาถูกใจเรียบกดไลค์กดติดตามครับ
อ่า ท้าทายท้าทายพอแล้วไปชาร์จไปชาร์จมาไปชาร์จมา